ก็ได้ไปเห็นคลิปคลิปหนึ่งเนาะคลิปนี่ก็เห็นมาดูล่ะค่อยก็คิดว่าจิบว่โดนแล้วแหละ่อยก็เลยเมื่อนี้ก็เลยยิบออามาเป็นประเด็นยิบเอามาบอกให้ฟังเอ,อินไปเบื้องคลิปก่อนโดยที่ให้คนต่างประเทศแล้วคนเชื้อชาติต่างๆสามารถเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินและเป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์อาคารสถานที่อันใดเพราะว่าคันเขากำนดเดี่ยงนี้บรรดาท่านลงคิดบางลายประเทศที่เจริญและเพื่อนเฮ็ดเพราะว่ากัน เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์ที่ดินที่เขาเจ้าห้ามเอาดินเขาไปไ่ได้มีแต่าว่าสมมติว่าเขาเจ้ามาลงเงินซื้ออยู่สองล้านดอลลาร์เขาก็ปะดินมันจะซื้อแล้วรัฐบาลเขาได้เงินสองล้านสองล้านดอลลาร์แล้วตัวอย่างวันตอนนึงแล้วยังเก็บภาษีที่ดินแต่ละปีแต่ละปีก็บูมิคุ้มกสสอยู่ท่านนี่ยนะอยู่ในเขตใดใจได้เข้ามาในสภาได้จังหดเบื้องในความสามารถของเราบ่มีเลยคําที่เราเสนอในสภาให้ตั้งซากถือกรรมสิทธิ์ที่ดินได้ในเรา คือว่าเจ้าประกาศขายแผ่นดินเราไปแล้วเนาะซึ่งทัท่ทุกประเทศทั่วโลกบ่มีซาดใดเขาเฮ็ดกันแล้วก็บ,บสามารถแล้วพวกเขาก็จะบเฮ็ดเก้าให้ตั้งซาติเข้ามาสัมปทาน99ปีมันก็นักหนาพอแหงแล้วสําหรับประชาชนเราค่ะถ้าเมื่อใดที่เราเสนอผ่านให้ตัง้งซาตืเธรรมสมาซิดท,ที่ดินในเราได้หูบอก ว่าลูกหลานอนาคตลูกหลานของพวกแก้วจะบ่มีที่อยู่ต้องให้เป็นเป็นลูกเป็นหลานของโสโสท่านนี่เพราะว่า,วาพวกเขาบ่าสามารถเอาที่ดินไปได้เมนอยู่เขาบ่สามารถเอาที่ดินไปได้แต่เขาสามารถเอาลูกเอาหลานเอาเลนเข้ามาอยู่ได้แล้วเข้ามาเขาก็อันแพร่อัน,อนลูกแพร่หลานแพร่เลนออกไปอีกประ่วนส่วน,วน,วนลานเขาเป็นชาาเกตตะกร,ะร,ก,รก็มีความหู้น้อย คำนี้บบได้เป็นคำว่าดูทูกมันคือความจริงซึ่งถ้าเมื่อไหร่เปิดให้ต่างชาตเข้ามาถือกรรมสิทธิ์ที่ดินในลาวได้แบบทึกกฎหมายแน่นอนพวกเขาจะหุ้มกันมาซื้อเพราะพวกเขามีเงินยกตัวอย่างคือจีนแน่นอนว่าพวกเขาจะหุ้มมาซื้อมาก็มากวยเอาเบิดเพราะว่าอย่างพวกเพราะนันะนะ ทุกๆประเทศอ่ะนะอ้อมข้างเอเชียบอ,อยู่ในเอเซียนแผ่นดินลาวเป็นแผ่นดินที่ราคาทึกถ้าเทียบส่อันอ้อมข้างแผ่นดินลาวเป็นแผ่นดินที่ราคาทึกแน่นอนพวกเขาต้องมาหุ้มซื้อแล้วก็มาอยู่อาศัยแลวลูกหลานเด้อนาคตลูกหลานเด็ยเขาจะไปอยู่ไซพวกเขาเเป็นกกส่่ววนใพเขา่าได้มีความหู้หลายบ่ได้มีการศึกษาหลายปานนั่น คอยต้องบอก,กนบอนว่าคำนี้มันโอเม่นคํคำว่าถูกทุกมันคือความจริงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เห็นบอกพวกเขาบรเิเฮียนบรเิเฮียนแล้วเพราะว่าเศรษฐกิจเงินเฟอ้อแบบนี้นะมันบหสมควรที่จะเสนอแบบนั่น,นเศรษฐกิจเงินเฟอ้อพวกเขาจะบมีที่อยู่อาศัยเพราะว่าอย่างหี่บอเบิ้งในตัวเมืองเบียงจันบางพื้นที่กระทึกโครงการนั่นโครงการนี่ ถ้าเกิดเขา,เาที่ดินโครงการพวกนะั้นมาเปิดให้ต่างชาติเข้ามาถือครองกรรมาซิ์อยู่ในนั้นนะคนลาวดิยลนะคนลาวดิพวกเขาก็ต้องยับย่ายออกไปยุคข้างนอกคนลาวแท้ๆนะลูกหลานเขาเลเขาก็ต้องยับย่ายออกไปยุคข้างนอกอีกถา้ามว่อเขาจะได้เห็นความเจริญเห็นความเจริญที่โบเมนของประเทศตัวเองสร้างขึ้นของต่างชาติของชาติอื่นสร้างขึ้น เพราะว่าเป็นของพวกเขาเองเขามายุหลายๆเขาจึงกำลมงซท,ท้อทึกต้องแน่นอนเรื่องเฮ็ดูเฮ็ดก่งทํามาหากินเรื่องการงานเขาก็ต้องทึกกฎหมายแต่พร้อมซึ่งนั่นถึงหมายถึงข้าราชการเอ่ยการทหารตำรวจนนายหมอเอ่ยต่างๆเอยก็จะเป็นต่งางชาติส่วนลลกกว่าลาเลยจะได้เป็นทุกจ้างจะได้เป็นพลเมืองสัญสองของประเทศตัวเอง ผู้ปรทังาสาตร์เขามีความสามารถเขามีความสามารถเรื่องการฆ่าเขามีความสามารถรายๆด้ด้านรา,าสะซึ่งเทียบกับเรามันห่างไกลหลายค่ยแนะนําให้พวกแก้วอันคัดข้างโสดอันผู้นี้ให้ถึงที่สุดเพราะว่าอย่างถ้าเกิดอันเราเสนอผ่านทุกอย่างที่ลูกหลานของเราจะได้ครับลูกหลานของเราจะได้เป็นมันจะบมีโอกาสเลยแม้แต่น้อยเดียวเนาะ